ครับผมพัดจากเว็บ gpsiamshop dot com นะครับ วันนี้จะมาดูเจ้า Veolo2 นะครับ มาดูความสามารถใหม่ ของมันนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษครับ คุณบอยจาก เอ วี Universe ครับ จะเป็นวิทยากร จะ test เครื่อง Veolo2 ของเรานะครับ เราเริ่มกันเลย
จากเมนูหลักแล้วเข้ามาข้างในนะครับ
ครับ ครับวันนี้มาดูครับว่ามีอะไรที่
โปรแกรม XBMC แล้วก็เข้าที่ Add-on เครื่อง Veolo ตัวนี้เป็น Quad Core นะ ใช้ สี่ แกนหน่วยประมวลผลเนี่ย พอเข้ามาใน ยู พี เอ เอช ดี แล้วก็จะเห็นเพียบเลย เกาหลี Japan Chinese ไทย อนิเมะ ผมยกตัวอย่างเช่น Movie นะฮะ จริงๆ Movie หนังมันเยอะมาก ผมจะลอง search ให้ดู เพราะมันง่ายดี แล้วก็เราจะมีตัวรีโมท ตัวนี้นะครับ ของ Veolo ด้านหลังจะเป็น รีโมทที่มีคีย์บอร์ดภาษาไทยด้วย รุ่นใหม่มีคีย์บอร์ดภาษาไทย ผมสามารถพิมพ์ได้เลยว่า F A S T จะขึ้นมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ครบหกภาคเลยแล้วครับ
ครบทุกภาค <laughs> ไม่ต้องไปหาโหลดนะ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะเลือกว่าเราจะเอา ภาคไทยหรือซับไทยผมเอาภาคไทยแล้วกัน เริ่มต้นเลย แค่นี้เองฮะง่ายๆ รอไม่นาน คุณภาพของภาพก็อยู่ในระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ใช้ได้ฮะ เวลาเรา forward นะ เราคลิกได้เลย เร็วมาก
โหเร็วเหลือเชื่อครับคุณปอย
ท้ายเรื่องนี้ เร็วมากครับ
ผมไม่มีกระตุกเลยนะครับ
คุณภาพภาพอยู่ในระดับที่แบบ รับได้แน่นอน สมมติอยากดูตอนแรก เร็วมาก สุดยอดครับ สมมติเราจะเปลี่ยนเรื่องก็กด stop คลิกขวา จะดูที่ sort by name ก็คือเรียงตั้งแต่ ตัวเลขถึงตัวอักษรนะฮะ นี่แค่หน้าแรกนะฮะ เราดูหน้าที่สอง
หนังมี มีประมาณกี่เรื่องครับคุณปอย
น่าจะเป็นพันอยู่
โอ้โห
น่าเป็นพันเรื่องฮะ
ไหนๆเดี๋ยวเราลองดูพวกซีรีส์เกาหลีหน่อยครับเผื่อแฟนเพจเกาหลีแฟนคลับครับ
ได้ครับ น่าจะมีแฟนเกาหลีกันเยอะอยู่ เกาหลีซีรีส์นะครับ ก็เป็น New Update แล้วกัน โชว์ปกนะครับ ถ้าอ่านชื่อแล้วนึกไม่ออกก็ดูปกได้เลย อ่ะ เอาสักอันหนึ่งแล้วกันอันนี้นะฮะ กดไปปุ๊บ เร็วมาก ดูได้เลย สองสามารถกรอได้ครับ
ภาคไทยหรือว่าซับ
ซับไทย
เอาเป็นซับไทยนะครับ
ซับไทยครับ
ซาวแท็กซับไทยครับ
ครับผม โชว์ปก สวยงาม ภาพพอเลทภาพอยู่ในระดับดี ดูแล้วไม่งอมแงม
เยี่ยมมากครับคุณบอย
นะ สุดยอดฮะ
นะฮะก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับ Veolo2 รับรองว่า คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มการตัดสินใจแน่นอนครับ